เอริกหลงรักแครี่อย่างมาก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจชวนเธอออกเดท เขาอยากให้มันโรแมนติก ดังนั้นแทนที่จะส่งข้อความหาเธอ เขาตัดสินใจใช้ชอล์กเขียนข้อความชวนเธอบนถนนด้านนอกหน้าต่าง ข้อความเขียนไว้ว่า แครี่ ฉันจะรอเธอที่ร้านอาหารสตาร์ พรุ่งนี้เวลาทุ่มตรง แครี่เองก็หลงรักเอริกเช่นกัน และเธอคงจะไปตามนัดด้วยความเต็มใจ ถึงกระนั้นเอริกก็ไม่เจอเธอเลย ทำไมกัน ประเด็นคือฝนเริ่มตก ข้อความจึงถูกชะล้างออกไป และแครี่ไม่เห็นมัน หวังว่าพวกเขาจะลงเอยกันนะ เอลิสันหลงทางในป่า และบังเอิญเจอบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง เมื่อเข้าไป เธอเห็นแม่มดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแม่มดใจดี แม่มดบอกว่าเธอจะช่วยอลิสันหาทางกลับบ้าน ถ้าอลิสันไขปริศนาของเธอได้ แม่มดถามอลิสันว่าห้องแบบไหนที่คุณไม่สามารถเข้าหรือออกได้ อลิสันเป็นคนฉลาด เธอจึงตอบได้ถูกต้อง คุณล่ะตอบได้ไหม ผมบอกคุณแล้วว่าแม่มดใจดี เธอได้ให้คำใบ้เอาไว้ด้วย คุณเห็นเห็ดในมือของเธอไหม ใช่แล้วคำตอบคือมัชรูม นักสืบได้รับอีเมลที่ไม่เปิดเผยตัวตนเกี่ยวกับการปล้นที่กำลังจะเกิดขึ้น ในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในนิวยอร์ก เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เขาจำเป็นต้องรู้เดือนที่โจรวางแผนจะทำการปล้น ต่อมาตำรวจสามารถหาเบาะแสได้ ซึ่งเป็นบันทึกที่มีรหัสลับ ตำรวจถอดรหัสไม่ได้ จึงนำไปให้นักสืบ การปล้นจะเกิดขึ้นประมาณเดือนไหน นักสืบถอดรหัสได้เกือบจะทันที เหยือกในภาพมีตัว J เป็นอักษรตัวแรก อูกาเลเล่เริ่มต้นด้วย U ก้อนทองเริ่มต้นด้วย N และมะเขือยาวเริ่มต้นด้วย E คำตอบคือมิถุนายน อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งมี 70 ชั้น ยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคนอาศัยอยู่มากขึ้นเท่านั้น ลิฟต์ไปชั้นไหนบ่อยที่สุด ชั้นหนึ่งไงล่ะ เพราะผู้พักอาศัยทุกชั้นต้องลงไปที่ชั้นหนึ่ง สปาสุดหรูแห่งหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากคนไม่เปิดเผยตัวตน มีคนโทรมาแจ้งว่าผู้หญิงวางแผนจะขโมยเครื่องประดับราคาแพงจากแขกที่มาที่ร้านสปา พนักงานออกตามหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อกันเธอออกไป คุณหาเธอเจอไหม ดู มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำเล็บเท้า เธอไม่ได้ดูน่าสงสัย แต่เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สวมกำไลข้อมือพิเศษ รปภ.ทางนี้ เมื่อวันก่อน เคลลี่กำลังรื้อห้องใต้หลังคาของป้าของเธอ แล้วบังเอิญเจอเข้ากับโซ่สั้นๆ 5 เส้น แต่ละเส้นมีห่วงโลหะ 4 ห่วง เธอคิดว่ามันคงจะดีถ้ามารวมกันทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นโซ่ขนาดใหญ่จำนวน 20 ห่วง เมื่อเธอกลับเข้าเมือง เธอนำโซ่เล็กๆเหล่านั้นไปร้านอัญมณี เขาบอกเธอว่าต้องเสียค่าใช้จ่าย $5 ต่อห่วงแต่ละอันที่เขาต้องง้างออก แล้วทำกลับเหมือนเดิม โซ่เส้นนี้ราคาเท่าไหร่ เคลลี่ต้องจ่ายเงิน 25 ดอลลาร์ ถ้าเธอบอกร้านให้ง้างห่วงที่จะใช้เชื่อมของโซ่ทุกเส้น แต่เธอฉลาดมาก เธอขอให้ร้านง้างห่วง 4 อันในโซ่เดียว และใช้มันเชื่อมโซ่เส้นอื่นๆ ซึ่งจะทำให้เธอเสียเงินแค่ 20 ดอลลาร์ ราชาผู้ฉลาดตัดสินใจหาใครสักคนมาครองบัลลังก์แทนเขา เขาต้องการสร้างบททดสอบ โดยผู้ที่ทำได้สำเร็จจะกลายเป็นราชาคนใหม่ ใครก็ตามที่ต้องการขึ้นครองบัลลังก์ต้องใส่แตงกวาทั้งสองลูกลงในขวดแก้ว โดยไม่ตัดแตงกวาหรือทำให้ขวดเสียหาย ผู้เข้าร่วมทดสอบมีเวลา1สัปดาห์ในการทำสิ่งนี้ บททดสอบนี้ดูเป็นไปไม่ได้เลย จึงมีเพียง 5 คนเท่านั้นที่ตัดสินใจเข้าร่วม และสุดท้ายมีผู้ชนะเพียงคนเดียว เขาใส่แตงกวาลงในขวดได้อย่างไร เขาใส่แตงกวาที่ยังไม่โต ซึ่งยังอยู่บนต้น ลงในขวด แตงกวาโตค่อนข้างเร็ว ดังนั้นเขาจึงมีเวลามากพอที่จะชนะการแข่งขันครั้งนั้น และตอนนี้เขาก็เป็นราชาแล้ว การทดสอบไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมล่ะ โจแอนนาและจอชกำลังฮันนีมูนในอิตาลี ในวันแรกพวกเขาไปทัวร์รอบๆเมืองเวนิส และทิ้งของทั้งหมดไว้ที่ห้องพักของโรงแรม พอกลับมาพวกเขาเห็นคนยืนอยู่หน้าประตู พยายามจะเข้าไปในห้อง ทั้งคู่รีบโทรหาพนักงานต้อนรับทันที แต่ชายคนนั้นอ้างว่าโจแอนนาและจอชติดหนี้ค่าทัวร์ที่พวกเขาไปเที่ยว 4 วันที่ผ่านมา พนักงานต้อนรับรู้ว่าชายคนนั้นกำลังโกหกทันที เขาคิดออกได้อย่างไร วันนี้เป็นวันแรกที่พวกเขาเที่ยว มีถังน้ำอยู่ในสนามหลังบ้าน คุณมองเข้าไปข้างในแล้วบอกว่ามีน้ำอยู่เกินครึ่งถัง แต่เพื่อนของคุณแย้งว่ามีน้ำน้อยกว่าครึ่งถัง คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าใครถูก โดยไม่ใช้เครื่องมือวัด หรือเอาน้ำออกจากถังเลย เอียงถังให้น้ำแตะขอบถัง หากคุณมองเห็นด้านล่าง แสดงว่ามีน้ำน้อยกว่าครึ่ง หากด้านล่างปกคลุมไปด้วยน้ำ แสดงว่ามีน้ำมากกว่าครึ่งถัง คู่รักสองคู่กำลังจะแต่งงานกัน ในฮอลล์เต็มไปด้วยแขก เจ้าสาวดูน่าทึ่งในชุดแต่งงานสีขาวเหล่านี้ และเจ้าบ่าวก็ดูมีความสุขอย่างยิ่ง ทันใดนั้นแขกคนหนึ่งสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับคู่รักคู่หนึ่ง คุณเดาได้ไหมว่าอะไร ดูคู่รักคู่นี้สิ พวกเขาไม่มีเงาสะท้อน ทั้งคู่ต้องเป็นแวมไพร์แน่ๆ ในกาแล็กซี่แห่งหนึ่งมีดาวเคราะห์สีชมพู ดาวนั้นมีคนจำนวนมาก แต่มีสัตว์เพียงน้อยนิด ซึ่งมีแค่แม่ไก่และไก่โต้งเท่านั้น พวกมันมี3สีที่แตกต่างกัน ได้แก่สีชมพู สีแดง และสีเหลือง แอนดรูไปที่ดาวดวงนั้นเพื่อเจอเพื่อนๆของเขาในช่วงสุดสัปดาห์ และในขณะที่เขาเดินไปตามถนน เขาเห็นคู่รักสัตว์ปีกทั้ง3พวกมันไม่สามารถอยู่กับคู่ที่มีสีเดียวกันได้ คุณเดาสีคู่ของแม่ไก่แดงได้หรือเปล่า มันคือไก่โต้งสีเหลือง แม่ไก่สีแดงไม่สามารถคู่กับไก่โต้งสีแดงได้ และอย่างที่เห็น ไก่โต้งสีชมพูหลงรักแม่ไก่สีเหลืองอย่างกูไม่กลับ ป้าของเอมิลี่ซื้อน้ำหอม1ขวดสำหรับวันเกิดหลานสาวของเธอ น่าเศร้าที่เธอเก็บมันไว้ไม่ได้ เพราะเฮลกาน้องสาวของเธอแพ้น้ำหอมมาก เอมิลี่นำมันกลับมาให้ป้าของเธอที่ซื้อมาในราคา 65 ดอลลาร์ หญิงชราขายมันให้ใครบางคนในราคา 80 ดอลลาร์ ทันใดนั้นเธอก็จำได้ว่าเธอมีหลานสาวอีกหนึ่งคน เธอจึงขอซื้อคืนในราคา 70 ดอลลาร์ แต่กลับกลายเป็นว่าเซลลี่หลานสาวที่ถูกลืมก็แพ้น้ำหอมด้วย ดังนั้นคุณป้าเลยต้องขายมันอีกครั้งในราคา 60 ดอลลาร์ เธอได้กำไรบ้างไหม ได้สิ เธอได้กำไร 5 ดอลลาร์ และซื้อฟรปปูชิโน่ในราคานั้นไป คุณติดอยู่ในห้องที่น้ำกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งน้ำมาจากก๊อกน้ำที่ติดอยู่ตรงผนัง ในห้องไม่มีหน้าต่าง และประตูก็ปิดสนิท คุณมีไม้ถูพื้นและถังขนาดใหญ่ คุณจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร ข้อนี้ไม่ยากเลย คุณแค่ต้องปิดก๊อกน้ำเท่านั้นเอง เซลลี่ทำงานเป็นบาริสต้า เธอเป็นคนที่เสิร์ฟฟรปปูชิโน่ให้ป้าของเอมิลี่ด้วย เมื่อเช้าเธอทำแก้วที่มีกาแฟเต็มแก้วหก โชคดีที่เสื้อเชิ้ตสีขาวของเธอไม่เปื้อน แต่เธอต้องใช้เวลาสักพักในการทำความสะอาด เป็นไปได้ยังไง ในถ้วยมีเมล็ดกาแฟอยู่ พวกมันหล่นลงไปที่ใต้เคาน์เตอร์ หลังจากที่ธนาคารถูกปล้น ตำรวจพบเงินในสวนสาธารณะท่ามกลางกระบองเพชร ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งหมด และเกือบจะรู้ได้ทันทีว่าใครเป็นโจรปล้นธนาคาร คุณหาตัวคนร้ายภายใน 10 วินาทีได้หรือเปล่า ผู้ชายทางด้านซ้ายมีรอยขีดข่วนจากกระบองเพชรที่ร่างกาย เดนิสดูทีวีอยู่ที่บ้าน ทันใดนั้นแจกันราคาแพงของภรรยาของเขาหล่นลงมาแตกในห้องนอนของพวกเขา เดนิสวิ่งเข้าไปในห้องทันเวลาได้เห็นคนแปลกหน้ากระโดดออกไปทางหน้าต่างและวิ่งหนีไป เดนิสพยายามไล่ตามเขา แต่แว่นตาของเขาเกิดฝ้าเพราะอากาศที่หนาวเย็น นั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาฟังเรื่องราวจากเดนิสและรู้ทันทีว่าเขากำลังโกหก เดนิสแต่งเรื่องขึ้นมาเพราะไม่อยากบอกภรรยาว่าเขาทำแจกันแตก ตำรวจรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร ใครก็ตามที่สวมแว่นตาจะรู้ดีว่ามันจะไม่เกิดฝ้าเมื่อคุณออกจากห้องที่อบอุ่นไปสู่กลางแจ้งที่มีอากาศหนาวเย็น จริงๆแล้วมันกลับกันต่างหาก